มีข้าวอยู่นะเอาไหมเดี๋ยวไปหยิบมาให้ ตีเต็มจาน
ไปเนาะไปนะห้าสี่สามสอง เป็นไงคะวันนี้พี่เซ้นต์นำทีมน้องๆ IDOLFACTORY มาร่วมงาน
ครับ วันนี้มาร่วมงานกับทาง KISS ครับต้องขอบคุณทาง KISS ด้วยเองที่เซ็นทรัลพระรามเก้ากัน ซึ่งวันนี้เราขนมาเต็มๆเนาะมาทุกๆคนเราเอาขนปฏิทินมาแจกด้วย
มาทุกคนเลย
แล้วก็มีกิจกรรมดีๆ ให้แบบว่าแฟนๆเนี่ยได้มาร่วมสนุกกับเรียกว่าบ้าน IDOLFACTORY ทั้งบ้านเราเลย
อืม
นะครับอืม
อืม ทำกิจกรรมกับเอ่อด้วยกันแล้วก็มีทำโทษทำโทษเมื่อกี้สนุกสนานมากๆเลย
สนุกสนานครับ ก็ไม่คาดคิดว่าน้องบางคนเนี่ยเราไม่เคยร่วมงานกันแต่พอร่วมงานกันเราก็รู้สึกตื่นเต้นเออเขามีแววเหมือนกันนะ
จริงเหรอ
แววเรื่องอะไรฮะ
มีแววเรื่องความสนุกสนานอ่า
อ๋อพูดดีพูดด
วอตเห็นเลยีเหรอคะวอต
นะครับ นี่กี้เบกกี้ก็มีแววนะครับ
เออ
นี่ดูร้องลูกทุ่งได้เหมือนกัน
เออสิ
เอาเอา
เออเป็นไงคะกับน้องๆมาร่วมงานกันวันนี้ที่ในทั้งค่ายเลย เป็นไงบ้าง
สนุกค่ะสนุกค่ะก็เป็นเป็นครั้งแรกเนาะที่
สนุก
อืม
เราได้แบบมาออกอีเวนต์ด้วยกันครบครบทุกคนเลยก็สนุกรู้สึกว่าแบบสนิทกันมากๆแบบกว่ากว่าที่พวกเราคิดอีกใช่
ใช่ อืมอืมอืม
ถือเป็นการละลายพฤติกรรมไป
ครับ
ใช่
ด้วย
จริงๆตอนตอนแรกนึกว่ามาทำงานเนาะแต่กลายเป็นว่าเหมือนมา
ปกติ ใช่ปกติ
outing
ไม่ปกติอะมันสนิทกันอยู่แล้วสักพักหนึ่งมันก็แบบเออเอา
ใช่ เออเออ
เออไม่มีใครยอมใคร
ใช่
เออ
แล้วอย่างนี้ปกติพี่เซนมีแผนเอาต้อง outing กับใครในค่าย
มีครับจริงๆมีคุยอยู่ครับว่าอาจจะมี outing กันอะไรอย่างเงี้ยเพื่ออะไรพฤติกรรมแต่ดูจากท่าแล้ว กิจกรรมที่คิดไว้ว่าควรจะมีมันควรจะเปลี่ยน
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ใช่
ออกแนวเป็น
เขาจะพาไปสวดมนต์เหรอ
อะไรอย่างนั้น
พาพาไปขนาดอ่ะส่วน
เอา
หรอสวดมนต์หรอ
ส่วนมนต์นี่ก็พาไปครับเรื่องของส่วนมนต์นี่ก็พาไปได้เหมือนกัน
เออ
ใช่
เออนะนะนะแล้วกับน้องๆกับเพื่อนๆคนอื่นๆล่ะคะเป็นไงบ้างความสนุกสนาน
เออ
อืมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างกับเพื่อน
สนุกครับ
อันนี้น้องใหม่ดีกว่าน้องใหม่ดีกว่าน้องใหม่ดีกว่า
ๆอืม
สนุกครับสนุกเออก็ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนก็เป็นกันเองแล้วก็เล่นกันสนุกดีใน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 หลังบ้านนะหน้าบ้านเราก็เห็นเราสนุกอยู่แล้วแต่พอมีโอกาสได้มาร่วมงานด้วยกันเนี่ยเรามันก็จะมีจังหวะได้เล่นกันได้อะไรอย่างเงี้ยสนุก
อืม ครับ ครับ อืม
คือบนเวทีเมื่อกี้สนุกดี
ครับ สนุกดีข้าง
ใช่
เบสก็สนุกดีเหรอนั่นนะ
หลัง ฮะ
อันนั้นมันมากเลยนะ
เออสนุกดี
ก็สนุกดีนะ
<laughs> อันนี้จะสนุกสุด
น่าน่าจะสนุกสุด
backstage สนุกกว่าบอกเลย
ใช่
ปกติเห็นเขาในร่างอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะ
โอ้
ก็
เห็นบ่อยเนาะ
ฮะอันนี้
ไม่ถึงไม่ถึงขั้นขนาดนี้ครับไม่
ปกตินะ
อ่า
ถึงขั้นขนาดนี้ enjoy มากครับ
ใช่
happy
อันนี้เราตัวตนดีกว่าครับ
เมื่อกี้เราเซอร์ไพรส์กับความสามารถใครที่สุด
enjoy
เซอร์ไพรส์ใครอะ
การเต้นอะไรต่าง
ผมเซอร์ไพรส์คนนี้ครับ
อะไร
น้องแท็ก
แท็ก
เออ
เออไม่ว่าจะเป็น
ก็ยัง
จริงเหรอ
ลีลาการถ่ายรูปไอ้ยการวาดรูป
จริง อืม
แต่ก็เป็นแบบนั้น
เออ
ฉันว่าฉันว่าไม่เซอร์ไพรส์เท่าไหร่
แต่ก็ไม่แบบนั้นอ่ะ
<laughs> ไม่เขามีลวดลายอะเขามีลวดลายที่แบบเออไม่ธรรมดา
เขาเขาเป็นอย่างนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะ
อืมอืม
ออกไลน์ อะไรนะคะ
ๆพี่ๆคนอื่นเซอร์ไพรส์ใครบ้างไหม
อืม
คนอื่นเหรอ น่าจะแท็กเหมือนกันแหละถึงถึงเห็นเขาเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเขาก็ดูแบบโอ
อ่า
กล้าแสดงออกปะเออ
เคจอยเต้นสนุกมาก
นี่แต่วันนี้ เบกกี้นะครับผมเซอร์ไพรส์กับการได้เรียนรู้ภาษาไทยนะโชว์หน่อยโชว์หน่อยเมื่อกี้อะไร
หมูหมูกูหมูหมูกู
ปะ ปลาหมู
ปลาหมูปลาปลาหมูหมู
เอ อเนี่ยครับน้องสาวผมไม่ธรรมดานะครับนี่
นี่
พัฒนาภาษาไทยด้วยนะฮะปลาหมูหมึกกุ้งนะ
ปลาหมูหมู
ซึ่งจริงๆแล้วได้มากกว่าคำนี้ด้วย
ละละยองละนองละยา
ระนอง
อายา
เก่งนะเก่ง
ละ
ให้โอกาสครั้งหนึ่ง
นะ เรายังพูดผิดเลยนะ
ระนอง
ระยอง
ระนองระยอง
ยะล
ยะลา
ยะลา
า
อ่า
อีกครั้งไหมอีกครั้งไหม
ระนอง
ระยอง
ระยอง
ยะลา
ระยา
ยะลา
ยะลา
ยะลายะลา
ระยา
เป็นดี้เลย
ยะลายะลา
ระยา
เออระยาก็ระยา
อ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป train กันใหม่เราไป train กันใหม่อ่า
เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่
จะได้เห็นพี่เซนนำทีมน้องๆไปกับโอกาสอื่นๆอะไรอีกบ้างไหมคะ
คือจริงๆงานเนี้ยครับจริงๆมาเป็นฝั่ง staff ครับจริงๆ staff จะใส่เสื้อสีดำกันจริงๆมาฝั่ง staff ครับแต่ว่าจะพัดจะผูกขึ้นไปทีเขาด้วย นะครับวันนี้จริงๆแต่แต่น่าจะมีกิจกรรมอีกเรื่อยๆครับอาจจะได้เห็นกิจกรรมร่วมกันแต่ก็จะได้เห็นผลงานร่วมกันอยู่แล้วครับเพราะว่าจริงๆเหมือนผมจะพยายามให้ในค่ายเราได้เล่นเล่นกันเองอยู่แล้วก่อนอะไรเงี้ยครับในในการเรื่องการแสดงเองอะไรเงี้ยครับก็จะเห็นแบบว่าอาจจะเห็นบางคนอย่างอย่างฟรีนก็ได้มามาแจมเรื่องของลางสังหรณ์อะไรเงี้ยครับหรือน้องๆอย่างภูมิเองก็ไปแจมเรื่องของฟรีนกับเบกกี้เหมือนกันที่ผินพักอะไรเงี้ยครับหรือว่าคิมหันเองก็น่าจะได้แบบเจอเจอกันเรื่อยๆครับ
แล้วน้องๆคนอื่นล่ะคะพี่เซนเห็นแววที่จะจับคนไหนมาปั้นเป็นพิเศษไหม
น้องๆเลยครับจริงๆทุกคนลงลงซีรีส์หมดแล้วนะครับวันนี้ที่พามาเนี่ยทุกคนลงซีรีส์แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่จะมีคู่แล้วจะมีคู่แล้วครับหลายๆคนก็จะรู้ว่าเออแต่ละคนคู่กับใครอะไรยังไงหรือว่าวันนี้วันนี้เพิ่งมีแววใหม่ครับหลายๆคน
อ่านั่นน่ะ
request
เฮ้ย
หลายๆคน request มาก
เฮ้ย
น้ำเฮง
ดังมากเลยนะเฮ้ย
เออ
เฮงน้ำให้ด้วยนะใช่ไหมลูกว่าเขาต้องเป็นอะไรกับหนูเนอะ
มัมมี่
มัมมี่มัมมี่เฮงกับ
มัมมี่เฮง พี่น้ำ
ปะปีน้ำอ่า
กับพี่
หลังจาก
อันนี้น่าจะเป็นเคมีคู่ใหม่นะครับของพวกเรา
หรอ
หลังจากกิจกรรมวันนี้ก็จะอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆขึ้นมากับน้องๆคนอื่นใช่ไหมคะ
มีครับน่าจะมีแน่นอนอยู่แล้วครับอาจจะมีกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
จะเห็นแวววันนี้
ใช่ครับ
แล้วเนาะ อ่ะพี่เซนฝากกับกิจกรรมกับในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมใครฝากเลยเองเลย นะครับก็เออนี่เป็นกิจกรรมดีๆครับที่ทาง IDOLFACTORY จับมือกับทาง KIS Beauty เองครับผมก็เรียกว่ากิจกรรมที่ให้ความสุขกับทุกคนกับแฟนๆของเรียกว่าศิลปินทุกๆท่านเลยอะไรเงี้ยครับผมก็ต้องขอบคุณศิลปินทุกท่านเองที่เรียกว่าแบบว่ามาร่วมสนุกกันและแฟนๆคลับของศิลปินทุกท่านรวมถึงรวมถึงว่าเอ่อทาง KIS Beauty ด้วยก็หวังว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้และหลายๆคนจะมาเรียกว่าให้ความแบบว่าสนับสนุนกันแบบนี้มาให้กำลังใจกันแบบนี้อีกตลอดนะครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็ทางงาน
อ่า
ค่าย IDOLFACTORY หน่อยสิคะ
ได้ครับก็ฝากติดตามด้วยครับ ก็ตอนนี้ลางสังหรณ์กำลัง on air อยู่ยังไงครับ
ครับผม
ทางช่องสามยังไงบ้าง
ก็ใกล้แล้วครับ อี พีสุดท้ายครับผมวันที่
ได้แล้ว
สิบเอ็ด กุมภา
อืม
อืม
นี้
เราสามารถรับชม Final อี พี ได้ครับตอนนี้เราจะไปดูพร้อมกันที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยครับผม
ครับ ใช่ครับ
ใช่
ซึ่งถ้าใครซื้อบัตรไม่ทัน เพราะบัตรตอนนี้โซเอาแล้วก็สามารถไปซื้อเป็นออนไลน์ได้ครับมีออนไลน์เองนะครับผมแล้วก็นี่มีปิ่นภักดิ์ปิ่นภักดิ์ฝากไหมครับฟังปิ่นภักดิ์
ครับ ใช่
ปิ่นภักดิ์ก็กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะแบบ
ใช่ เดือดมาก
เดือดมากใช่ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะ
ใช่ครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคิมหันครับคิมหันก็ตอนนี้น้องๆคิมหันก็ทั้งเวิร์กช็อปแล้วก็ถ่ายทำด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามทั้งสามโปรเจกต์เองนะครับผมตั้งแต่ลางสังหรณ์เองคิมหันเองแล้วก็ปิ่นภักดิ์ของน้องๆด้วยนะครับผมฝากติดตามทุกโปรเจกต์ด้วยนะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยว insert
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
insert อ่ะ insert ถ่าย
อินเสิร์ต
เดี๋ยวมีน้องเน็กต่อแล้วก็
ครับ
ไม่บอกทุกคนว่าจะถ่ายเธอหรือมีสองคู่อีก
ครับ
ถ่ายปกไปก่อนนะ